เอาช่วงนี้ครับลดน้ำหนักครับ เต้น <laughs> ลดน้ำหนักด้วยท่าเต้นไหมไทย จอยไหมไทย จอยไหมไทยเจอกับจรวดรถแห่ครับจรวดรถแห่ นี่โอ้โห อรวดรถแห่ มีแต่คนรอๆว่าสั่น FC ว่าคุณไอหมู คุณไอหมูจากนครสวรรค์ครับ ให้พี่ภูมิ เต้นให้ดูหน่อยพี่ภูมิไหนเนาะ พี่ภูมิ ปีนเกลียวซ้อมหนักซ้อมหนักๆก็ไม่ได้ซ้อมแล้วช่วงนี้ก็ ปิดคอร์สการซ้อมแล้ว นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเข้าสู่โหมด ทางน้ำหนักแล้วสามทหารเสือสู้ๆครับ สวัสดีคนชาวลีบอก FC อเมริกันครับคุณณัฐพลบอกทรงนี้เหมือนกันเลย จรวดมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว FC ถามกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
2,000% ครับ
2,000 แล้วครับนี่เห็นไงครับคุณสุรัตน์ถามมาว่า 2,000 หรือยัง 2,000 หรือยัง 2,000 แล้วนะครับจรวดไฟบอก 2,000% แล้วครับ <laughs> คุณสุรัตน์ถามว่า จรวดไฟ 2,000 หรือยังตอนนี้ 2,000 แล้วครับตอบว่า 2,000 แล้ว สามเสือเท่มากครับ คุณสวรักษ์จากบึงกาฬ นี่ครับใส่ชุดยางครับลดน้ำหนักวันแรกโน่ กระโดดเชือกแล้วก็วิ่งแล้วนะวิ่งแล้วไปวิ่งมากระโดดเชือก เอาเต้นให้ดูหน่อยปู FC บอกว่าเต้นให้ดูหน่อยครับ ให้พี่ปูเต้นให้ดูหน่อยอ่ะปูประตูหลังโชว์นะครับ มาโชว์ลีลาปูประตูหลังครับดับดับดับ เอ็ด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 นี่ ขอมาจัดให้ FC บอกว่าอยากดูพี่ปูโชว์หน่อยเอ็ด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  สวัสดีคุณบอยธวัชชัยนะครับบอกทรงผม <laughs> ทรงวัดโซลินครับเขาเรียกว่าทรงวัดโซลิน คุณสายเอ็มครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วคุณสายเอ็มผู้สนับสนุน ค่ายมวยยูฟ่า Boom Deksian สวัสดีครับ คุณเอสสนธยานะครับ แล้วก็คนชาวเลยบอกสามสถานเสือสู้ๆคุณสายเอ็มมอบดาวให้ขอบคุณครับนี่ลีลาเจ้าปูครับปูบ้านกวดปูบ้านกวดวอร์มร่างกายก่อน ช่วงนี้วอร์มก่อนก่อนจะเตะเป้าวอร์มก่อน ติดตามครับอาจารย์คุณ บูเกะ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  อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยครับคุณเอสสนธยา นะครับนี่ลีลา สามสหารเสือก็ลดน้ำหนักครับวันแรกวันแรก ใส่ชุดยางลดน้ำหนักวันแรกเบาๆไปก่อนวันนี้ก็เหลือยังเหลืออีก วันเสาร์อาทิตย์นะครับชกวันจันทร์ครับชกวันจันทร์ ยังเหลือเวลา2 วัน นะครับวันนี้ก็วันแรกถือว่าเบาๆเซิร์ฟไปก่อน ปูบ้านกวดปูบ้านกวดเย้ สายกลันตึมครับสายกันตรึม ซอกกระหอมซอกกระหอม ซอกกระหอมสะเบิมกระจับจะนับจ้า <laughs> สะเบิมจะนับจะนับ ลอกคักลอกขนาด ลอกขนาด ไอ้ปูนี่หล่อครับหล่อไม่เหมือนใคร หล่อไม่เหมือนไผ่แล้วก็ไผ่ไม่เหมือนหล่อ สวัสดีน้ำตัวเปิดนะบอกว่าให้สามสารเสือเต้นให้ดูหน่อย อ๋อนะครับ แล้วกระโดดเชือกกันครับกระโดดเชือกกำลังก่อนเรียกเหงื่อก่อน